สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้เราจะไปอัปเดตข่าวการสู้รบกันระหว่างกองทัพยูเครนและกองทัพรัสเซียในวันที่ 938 กันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับโดยเมื่อวานนี้ทางการของยูเครนได้รายงานว่ามีผู้เสียชีวิตจำนวน1รายและมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกจำนวน2รายจากการโจมตีทางอากาศของรัสเซียในบริเวณภูมิภาคซาปอริเซียทางการของยูเครนยังรายงานเพิ่มเติมว่ากองกำลังของรัสเซียได้โจมตีภูมิภาคนี้ไปแล้วจำนวน 161 ครั้งในช่วงระยะเวลา 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาส่งผลให้โครงสร้างพื้นฐานและอาคารที่พักอาศัยของประชาชนชาวยูเครนได้รับความเสียหายครับ นอกจากนี้ยังมีรายงานว่ากองทัพรัสเซียได้โจมตีโครงสร้างพื้นฐานทางด้านพลังงานในภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้การจ่ายไฟของยูเครนเกิดการหยุดชะงักชั่วคราวส่วนกองทัพอากาศยูเครนได้กล่าวว่าสามารถสกัดกั้นโดรนของรัสเซียได้จำนวน 42 ลำและขีปนาวุธอีก1ลูกจากทั้งหมดที่กองทัพรัสเซียยิงเข้ามาโจมตียูเครน 4 ลูกในช่วงของวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับซึ่งเราก็คงต้องให้กำลังใจกองทหารยูเครนต่อไปสำหรับการปกป้องน่านฟ้าของตนเพราะว่าทุกๆครั้งที่กองทัพยูเครนสามารถสกัดกั้นโดรนหรือว่าขีปนาวุธของกองทัพรัสเซียได้นั่นหมายถึงการรักษาชีวิตและทรัพย์สินของชาวยูเครนได้เป็นจำนวนมากครับ เอาล่ะครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการรบกันในพื้นที่ของเมืองโปคอฟกันบ้างในจุดนี้เพราะว่ากองทัพรัสเซียไม่สามารถบุกเข้ามาทางด้านหน้าของเมืองได้หลายสัปดาห์แล้วส่วนทางด้านกองกำลังของยูเครนก็ได้ส่งกำลังเข้ามาเสริมแกร่งในแนวรบแห่งนี้เพิ่มเติมมีการนำทหารไปบล็อกเส้นทางที่สำคัญที่สามารถเดินทางมายังเมืองโปคอฟซึ่งการสู้รบก็ยังคงเป็นไปด้วยความยากลำบากแต่ทหารยูเครนก็พยายามที่จะรักษาเมืองแห่งนี้เอาไว้ให้ได้อย่างสุดความสามารถเพื่อรอเวลาให้ฤดูโคลนตมเดินทางมาถึงสิ่งนี้จะทำให้ความสามารถในการรุกของกองทัพรัสเซียลดลงและจะไม่สามารถใช้งานรถถังยานเกราะได้อย่างสะดวกนะครับหลังจากนั้นการรบกันก็จะเปลี่ยนมาเป็นการใช้อาวุธระยะไกลเข้ายิงโจมตีใส่กันแทนครับอย่างไรก็ตามในปัจจุบันนี้กองทัพยูเครนยังคงเสียเปรียบกองทัพรัสเซียในเรื่องของกำลังพลอำนาจการยิงปืนใหญ่สนามและระเบิดร่อนซึ่งในเรื่องของระเบิดร่อนถือว่าเป็นปัญหาที่หนักมากของยูเครนพวกมันเป็นอาวุธชั้นดีในการกรุยทางสำหรับการบุกจะเห็นได้ว่าพลังอำนาจของอาวุธชนิดนี้มันสามารถพังตึกได้ทั้งตึกหรือว่าถ้าหากทิ้งระเบิดร่อนเข้าใส่แนวต้นไม้ก็จะสามารถสร้างความเสียหายให้กับแนวตั้งรับของยูเครนได้เป็นอย่างมากครับแอดมินก็มองว่าน่าเห็นใจมากนะครับคุณผู้ชมสำหรับยูเครนเพราะถึงแม้ว่ากองทัพรัสเซียจะไม่มีความคืบหน้าในแนวรบทางด้านหน้าของเมืองโปคอฟแต่ว่าบริเวณทางใต้ของเมืองกองทัพรัสเซียก็ยังคงสามารถรุกคืบยึดพื้นที่ของยูเครนได้บางแห่งครับ อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมสถานการณ์ที่กองกำลังของยูเครนที่ได้ติดอยู่ในปากถุงของกองทัพรัสเซียก็สามารถทำการตั้งรับได้ดียูเครนนั้นมีการส่งทหารเข้ามาเพิ่มเติมเพื่อผลักดันทหารรัสเซียบริเวณทางด้านบนของปากถุงและพวกเขาก็สามารถผลักดันได้สำเร็จทำให้กองทัพรัสเซียนั้นต้องถอยห่างออกจากแนวลำน้ำส่งผลให้กองกำลังของยูเครนในพื้นที่แห่งนี้จะไม่ต้องถูกปิดล้อมได้อย่างง่ายๆครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมหากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยครับก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคยแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ